รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
มีความสุข กับการเดินทาง ถ้าจะมีคำแนะนำไหนที่ฉันอยากจะบอกให้คนที่มีความฝันในใจที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง ก็คงจะเป็นจงมีความสุขกับทุกย่างก้าว อย่าจดจ่ออยู่กับปลายทางที่คุณกำลังจะเดินทางไป จนต้องพลาดความสุขทั้งหมดระหว่างการเดินทาง ชีวิตเป็นเรื่องของการเดินทางมากกว่าจุดหมายปลายทาง คุณได้ยินฉันไหม ชีวิตนี้เป็นเรื่องของการเดินทางมากกว่าจุดหมายปลายทางหลายเท่า บางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะไปไหน คุณกำลังหาคำตอบอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะ ฉันบอกกับคนวัยหนุ่มหลายครั้ง โดยเฉพาะคนที่กำลังจะเรียนจบ วัยรุ่นมากมายที่คนมักจะถามว่า แล้วเธอจะเอายังไงต่อกับชีวิต เอางี้มีใครบ้างที่รู้ทันทีตั้งแต่อายุ 15 แล้วว่าจะทำอะไรบ้างในชีวิตนี้ คือฉันไม่เคยคิดสักนิดเลยว่าฉันจะมาทำงานนี้ ฉันเคยเป็นคนเก็บหนังสือ เป็นพนักงานในร้าน เป็นผู้จัดการบัตรเครดิต ฉันทำอะไรหลายอย่างที่ดูแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็น นักเทศน์ของฉันเลยสักนิดเดียว เมื่อถึงเวลา ที่พระเจ้าทรงเรียกฉัน ฉันยังต้องฝึกอีกเยอะ แต่กับทุกอย่างที่ฉันได้ทำมา ทำให้ฉันมีประสบการณ์ในรูปแบบที่ฉันสามารถเอามาใช้ในปัจจุบันได้ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่รู้ชัดเจนว่าคุณควรจะทำอะไร ก็ให้เริ่มต้นลองทำอะไรสักอย่างก่อน วิธีหนึ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะรู้ว่าคุณควรทำอะไร ก็คือให้คุณลองทำอะไรสัก 2-3 อย่าง แล้วคุณจะได้พบว่าอะไรที่เหมาะหรือไม่เหมาะสมกับคุณ เหมือนที่ฉันพยายามรับใช้ที่โบสถ์ด้วยการดูแลเด็ก ซึ่งใช้เวลาแค่2อาทิตย์เท่านั้นแหละที่ทำให้ทั้งฉันกับเด็กต่างก็รู้ว่าฉันไม่เหมาะกับงานเลี้ยงเด็กเอาซะเลย อาเมนไหม ช่างเป็นงานที่ไม่มีชีวิตสำหรับฉันจริงๆ นั่นเป็นการงานของเนื้อหนัง เพราะฉะนั้น การงานที่ไม่มีชีวิตคือการงานที่ไม่เกิดผล หลายครั้งที่เราได้รับนิมิตจากพระเจ้าแต่เรากลับ เดินนำหน้าพระองค์แน่นอนว่าพระเจ้าอยากให้เราทำงานนี้ แต่มันผิดเวลา ฉันเคยเล่าเรื่องนี้มาแล้ว แต่ ดูเหมือนว่าเรื่องเล่าของฉันจะเหมาะกับหัวข้อเทศนามากกว่า1หัวข้อ ซึ่งถ้าคุณฟังเรื่องนี้จนเบื่อแล้วฉันต้องขอโทษด้วย แต่คุณควรทำเหมือนสามีของฉันก็ยังหัวเราะทุกครั้ง คือ ฉันพยายามทำรายการทีวี ก่อนที่พระเจ้าจะให้ฉันไปออกทีวีจริงๆ เราไปเช่าห้องอัดเล็กๆที่เมืองเซนต์หลุยส์ฉันมีเจ้าหน้าที่ 2-3 คน ฉันคิดว่าจะจัดรายการทอล์กโชว์ ฉันจะถามคำถามพวกเขาและให้เขาตอบกลับมา แต่ปัญหาก็คือหลังจากฉันถามคำถามแล้ว ฉันดันเป็นคนตอบคำถามซะเองด้วย ดังนั้นฉันจัดรายการทอล์กโชว์แต่ไม่ยอมให้คนอื่นพูดเลยนอกจากตัวเอง ตลอดระยะเวลา6เดือนฉันได้รับจดหมายแค่ฉบับเดียวและในนั้นก็ไม่มีเงินถวายด้วยอีกต่างหาก6เดือน ฉะนั้น พระเจ้าอยากให้ฉันทำรายการทีวีนี่แหละแต่มันยังไม่ใช่เวลา มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมคือถ้าเราไม่รอเวลาของพระเจ้ามันก็จะกลายเป็นการงานที่ไม่มีชีวิต การงานของเนื้อหนังที่ไม่เกิดผล คือคุณอาจจะบอกว่าแต่บางครั้งคุณแค่ถูกขัดขวางจากมารซาตานจริงอยู่บางครั้งเราต้องพยายามเดินหน้าต่อไป ไม่ยอมแพ้ พยายามไปเรื่อยๆแต่ นี่คือสิ่งที่ฉันได้ค้นพบมีการงานบางอย่าง ที่ถ้าพระเจ้าไม่ได้ลงมือ ฉันก็คงทำงานนี้ไม่ได้แน่นอน ฉะนั้นสรุปง่ายๆฉันเชื่อว่า สิ่งไหนที่พระเจ้าให้เราทำพระองค์จะเป็นผู้จัดการ ดังนั้นฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำสิ่งที่ตัวเองควรทำอยู่ เพราะว่าพระเจ้าดูแลค่าใช้จ่ายเสมอ แล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำงานนี้ได้ถ้าพระเจ้าไม่จัดเตรียม เรื่องการเงิน ตามที่เราจำเป็นต้องใช้ มีอีกหลายอย่างอย่างเช่นเจ้าหน้าที่บางคนที่เราจำเป็นต้องมีเขา ช่วยทำงานที่เรากำลังทำอยู่ซึ่งยังคงทำให้ฉันประหลาดใจจนถึงตอนนี้ กับคนที่ พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยมันอาจจะยาวเกินกว่าที่ฉันจะอธิบายให้คุณฟังได้หมดแต่ถ้าคุณทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำฟังฉันให้ดีนะพระองค์จะจัดเตรียมทุกอย่างที่คุณต้องการเพื่อให้เราทำงานได้สำเร็จ มาเถอะค่ะ ดังนั้นอย่างแรกที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือถ้าคุณอยากประหยัดเวลามากขึ้น ก็จงหลีกเลี่ยงการงานของเนื้อหนังคุณสามารถ ถ้าคุณใส่ใจจริงๆคุณจะบอกได้เลยขั้นแรกคุณอาจจะต้องลองทำดูก่อนแต่คุณจะรู้เลยว่าเวลาไหนที่พระเจ้ากำลังทำงานกับคุณและให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นหรือคุณกำลังพยายามดึงม้าที่ไม่มีชีวิตแล้วให้ขึ้นไปบนภูเขา รู้ไหมมีคำพูดหนึ่งบอกว่าถ้าม้าตัวนั้นมันตายไปแล้ว10วันคุณก็ควรลงมาได้แล้วอาเมนไหม เยเรมีย์บทที่2ข้อ13เป็นข้อที่ดีมากๆ เพราะว่าประชากรของเราได้ทำความชั่วถึง2ประการเขาได้ทอดทิ้งเราซึ่งเป็นน้ำพุที่มีน้ำแห่งชีวิต แล้วสกัดบ่อน้ำไว้ สำหรับตนเองเป็นบ่อแตกที่ขังน้ำไม่ได้ตรงนี้พูดถึงบ่อน้ำ ท่านกำลังบอกว่ามี2ทางที่คุณจะทำผิดได้ ลืมเราเลิกแสวงหาเรา แล้วก็ ไปขุดบ่อน้ำของตัวเอง <laughs> เพื่อจะรู้ทีหลังว่าในนั้นไม่มีน้ำเลยมันเหมือนกับการคิดแบบนี้ว่าโอ้สิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นแหละจะทำให้ฉันมีความสุข คุณก็เลยลองทำดูแต่คุณก็ไม่มีความสุขอยู่ดีโอ้ บ่อน้ำนี้ดีกว่า คุณก็ไปลองขุดบ่อน้ำด้วยตัวเองแต่ก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี เราต้องหยุดทำอะไรด้วยวิธีการของเราเองแล้วใช้เวลาแสวงหาว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไรมีใครบ้างที่เข้าใจมากขึ้นแล้วว่าเวลาฉันบอกว่าให้อยู่ห่างจากการงานของเนื้อหนัง โอเคเอาละ ประการที่2ที่เราจะพูดถึงที่เป็นการเสียเวลาเปล่าก็คือ คุณลงมือทำแล้วแต่ทำด้วยแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง แรงจูงใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับพระเจ้าจริงๆแล้วฉันคิดว่าเหตุผลที่เราเลือกทำบางอย่างสำคัญมากกว่าสิ่งที่เราเลือกทำซะอีก ฉันขอพูดอีกครั้งหนึ่งเหตุผลที่เราทำนั้นสำคัญมากกว่าสิ่งที่เราทำฉันอยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มพูดถึงแรงจูงใจทั้งห้องก็จะเงียบทันที เพราะหลายครั้งเราไม่ยอมหยุดหรืออยู่นิ่งๆให้นานพอที่จะบอกได้ว่าทำไมฉันถึงเลือกทำสิ่งนี้ ฉันทำสิ่งนี้เพราะเชื่อว่าเป็นงานที่พระเจ้ามอบหมายให้ทำจริงๆหรือเปล่า หรือฉันทำสิ่งนี้เพื่อให้คนมองในทางที่ดี ฉันทำเพื่อให้ได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่อยากจะอยู่หรือเปล่า หรือฉันทำเพราะคุณอยากให้ฉันทำแล้วฉันกลัวว่าคุณจะไม่พอใจ ถ้าฉันไม่ยอมทำตามที่คุณต้องการ หรือฉันกำลังทำเพราะฉันอยากรู้อยากเห็นและไม่อยากพลาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะ เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับสิ่งที่ไม่อยากทำเลยแค่เพราะว่าฉันไม่อยากพลาดอะไรบางอย่างที่ฉันอยากรู้ นี่ฉันพูดเรื่องจริงนะเผื่อคุณอยากรู้ เอาละ มัทธิวบทที่6ข้อ1จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น เพื่ออวดคนอื่น <laughs> คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน ที่จะทำความดีในที่ลับ แล้วเงียบไว้ไม่บอกให้ใครรู้ คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนกับการที่เราอธิษฐานเผื่อใครสักคนแล้วพอคุณเห็นว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานนั้นแล้วจะไม่ไปบอกเขาว่าฉันอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้อยู่นะ คืองี้ฉันไม่ได้บอกว่ามันเป็นอะไรที่ผิดนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้นทุกครั้งหรอกทำไมไม่ให้พระเจ้าได้รับเกียรติทั้งหมดผู้เดียวล่ะ อาเมนไหมฉันพูดถูกไหมมันยากใช่ไหมโอ้ฉันอธิษฐานเผื่อเรื่องนั้นนะ มันก็อาจจะไม่เป็นไรหรอกแต่พระเจ้าอยากให้คุณ อยู่เงียบๆมากกว่า ให้เขาเข้าใจว่าทั้งหมดเป็นเพราะพระองค์ ถ้าทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จ น่ากลัวนะตรงนี้บอกว่าถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณทำด้วยแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้องคุณก็จะพลาดบำเหน็จ ทั้งหมดเลยคุณเสียบำเหน็จของคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำทานอย่าเป่าแตรข้างหน้าหมายถึงเพื่อป่าวประกาศ เหมือนพวกคนหน้าซื่อใจคด ที่ทำในธรรมศาลาและตามถนนเหมือนนักแสดงที่แสดงบทบาทอยู่ เพื่อให้คนสรรเสริญและเป็นที่จดจำ <laughs> ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม พวกเราแคร์เกินไปว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง พวกเราเสียเวลามากเกินไปกับการพยายามทำให้คนอื่นประทับใจ เราควรจะกังวลให้มันน้อยลงว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงแต่ควรระวังให้มากว่าพระเจ้าจะคิดยังไงกับเรา อาเมนไหม ฉันว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ก็คือการเป็นอิสระว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง อาเมนไหม เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า พวกเขาได้รับบำเหน็จของพวกเขาแล้วแต่ท่านเมื่อทำทานหรือทำความดีอย่าให้มือซ้ายรู้การกระทำของมือขวา จงเก็บเอาไว้เป็นความลับ เรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับฉันเกี่ยวกับอย่าให้มือซ้ายรู้การที่มือขวาทำงานอยู่ก็คือถ้าพระเจ้าประทานพระคุณให้ฉันมีส่วนกับเรื่องที่ดีมากๆเรื่องหนึ่ง ฉันพบว่าฉันจะต้องระวังตัวให้ดีว่าจะไม่กลับบ้านและใคร่ครวญเรื่องนั้นซ้ำๆในใจว่ามันยอดเยี่ยม มากแค่ไหน เพราะถ้าเราเชื่อจริงๆว่าพระเจ้าทำการผ่านเราเราก็จะถวายเกียรติให้กับพระองค์ ระวังให้ดีว่าเราจะไม่เริ่มยกตัวเองว่าเรายอดเยี่ยม จริงไหม เพราะว่าเราเคยเป็นแบบนั้น เพื่อว่าทานของท่านจะเป็นทานลับและพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านฉันชอบมากไม่ว่าเราทำอะไรพระเจ้ากำลังมองดูอยู่และเราไม่จำเป็นต้องเป่าแตรเสียงดังเป่าประกาศให้ทุกคนรับรู้พระเจ้าทรงมองเห็นและพระเจ้าคือผู้เดียวที่จะประทานบำเหน็จที่แท้จริงให้กับเรา ฉะนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ถ้าคุณทำด้วยแรงจูงใจที่อยากรับใช้พระเจ้าและเป็นพระพรให้กับผู้อื่น ไม่มีใครจำเป็นจะต้องรู้นอกจากพระเจ้าและคุณจะได้รับบำเหน็จสิ่งที่คุณทำในที่ลับ พระเจ้าจะประทานให้ในที่แจ้งเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐาน อย่าเป็นเหมือนพวกหน้าซื่อใจคดเพราะพวกเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและตามมุมถนนต่างๆเพื่อจะให้คนทั้งปวงเห็น เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพวกเขาได้รับบำเหน็จ ของเขาแล้วนอกจากนั้นยังมีพระคัมภีร์อีกหลายต่อหลายข้อที่พูดถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งที่เราทำเราต้องมั่นใจว่าแรงจูงใจของเราถูกต้อง มีพระคัมภีร์บางข้อที่บอกว่า ในวันพิพากษาการงานทุกอย่างของเราจะถูกเปิดเผยต่อพระเจ้า การงานที่แท้จริงเท่านั้น ที่จะคงอยู่ส่วนการงานอื่นๆจะถูกเผา ด้วยไฟ โอ้ยตายแล้ว คือฉันมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากกับสิ่งที่เราทำอยู่ว่าเราทำด้วยเหตุผลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ อาทิตย์นี้ฉันให้การบ้านคุณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก มีไม่กี่อย่างเอง แต่ฉันขอท้าทายให้คุณกลับไปใช้เวลาสักหน่อยใช้เวลากับตัวเองสักครู่หนึ่ง ลองคิดถึง การงานทุกอย่างที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะเป็นกรรมการหรืองานรับใช้ที่โบสถ์ หรือสิ่งที่คุณทำเพื่อคนอื่น ลองถามตัวเองดูว่าฉันทำสิ่งเหล่านี้เพราะอะไร และถ้าคำตอบของคุณไม่ใช่หนึ่งในสองนี้ว่าพระเจ้าสั่งให้ฉันทำหรือฉันทำเพื่อเป็นพระพรให้กับผู้อื่น คุณอาจจะต้องกลับไปคิดใหม่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำหรือเปล่า เพราะถ้าคุณทำแค่เพื่อให้ใครสักคนประทับใจ คุณก็เสียเวลาเปล่า เพราะคุณจะไม่ได้รับบำเหน็จอะไรเลย คุณฟังอยู่หรือเปล่า คุณจะไม่ได้รับบำเหน็จอะไรเลย ฉันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่จะช่วยให้เข้าใจมากขึ้น แล้วเราจะไปหัวข้ออื่นกัน วันหนึ่งฉันไปทำเล็บ ยุคนั้นเข็มกลัดหินจีซัสเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมาก ซึ่งฉันก็มีติดตัวอยู่อันหนึ่ง และวันนั้นก็มีพยาบาลคนหนึ่งได้มาทำเล็บกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่นั่น เธอชมว่าเข็มกลัดนี้น่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ เธอบอกว่าเธอทำงานที่ศูนย์โรคมะเร็งที่โรงพยาบาลอธิบายว่าเธอต้องลำบากแค่ไหน กับการทำงานกับคนป่วยและโรงพยาบาลก็ห้ามไม่ให้เราพูดถึงพระเจ้ากับพวกเขา จากนั้นมีความคิดหนึ่งเข้ามาว่าให้ยกเข็มกลัดชิ้นนั้นให้เธอ แล้วบอกเธอว่า ฉันรู้สึกว่าพระนามนี้มีฤทธิ์เดชมากแค่ไหนเผื่อเวลามีใครมองเห็นพระนามนี้ก็จะได้เป็นพระพรกับเขา ซึ่งอาจจะช่วยให้เขามีความหวังมากขึ้น คือฉันก็รู้สึกว่าฉันควรจะรอสถานการณ์สักแป๊บหนึ่งจะได้เป็นการส่วนตัวไม่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แต่เนื้อหนังของฉันก็คิดอีกอย่างหนึ่งฝ่ายวิญญาณคิดอีกอย่างหนึ่งเนื้อหนังของฉันบอกว่าทำให้คนสนใจบ้างสิ แต่พระวิญญาณบอกว่าทำในที่ลับเถอะ และแล้วพระเจ้าก็ให้ฉันได้อยู่กับผู้หญิงคนนั้น2 ต่อ 2สักครู่หนึ่ง เด็กผู้หญิงที่ทำเล็บให้ฉันต้องไปหยิบอุปกรณ์มาเพิ่ม เธอต้องไปห้องเก็บของเพื่อเอาอุปกรณ์บางอย่าง มาทำเล็บของฉันให้เสร็จ แล้วเด็กผู้หญิงที่ทำเล็บให้กับพยาบาลคนนั้นก็จะต้องไปที่ไหนสักที่เหมือนกัน ทีนี้ก็เหลือแต่เธอกับฉัน แล้วก็มีสงครามเล็กๆเกิดขึ้นในใจฉันว่าฉันจะให้ตอนนี้เลยดีไหม ฉันหมายถึงฉันรู้ว่าพระเจ้าตั้งใจให้ฉันได้อยู่ลำพังจะได้เป็นการส่วนตัว ฉันรู้ดี แต่ฉันก็กลับนั่งรอจนกว่าเด็กสองคนกลับมา แล้วฉันก็เริ่มทำตามที่คิดในใจ ฉันคิดว่าพระเจ้าอยากให้ฉันยกเข็มกลัดนี้ให้คุณนะ เวลาคุณติดคนป่วยเขาจะได้เห็นแล้ว โอ้โห ทุกคนก็ชื่นชมฉันว่าฉันเป็นคนใจกว้างขนาดไหน ฉันทำสิ่งที่สวยงามเหลือเกิน แล้วฉันก็รู้สึกดีมากๆ เนื้อหนังของฉันรู้สึกดีเหลือเกิน พอฉันออกจากร้านนั้น ฉันได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสกับฉันว่า เราหวังว่าเจ้าจะมีความสุขนะ เพราะนั่นคือทั้งหมดที่เจ้าได้รับ ฉันอธิบายได้ตรงจุดกับเรื่องเล่าสั้นๆเรื่องนี้ของฉันแทนที่จะอ่านพระคัมภีร์500ข้อให้คุณฟัง พระเยซูทรงสาปแช่งคนหน้าซื่อใจคดคนหน้าซื่อใจคดเป็นเหมือนนักแสดง คนบางประเภทคอยบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างแต่ตัวเองกลับไม่ยอมทำ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เรากลายเป็นคนที่เคร่งศาสนาเราตัดสินวิพากษ์วิจารณ์คนไปทั่วแต่ไม่ยอมกลับมามองตัวเองเลย ฉันจะอ่านมัทธิวบทที่ 23 ให้ฟังอีกนิดนึง เวลานั้นพระเยซูตรัสกับฝูงชนและบรรดาสาวกของพระองค์ว่าพวกธรรมจารย์กับพวกฟาริสีนั่งบนที่นั่งของโมเสสในฐานะครูผู้สอนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เขาทั้งหลายสั่งสอนพวกท่านนั้นจงถือและประพฤติตามยกเว้นการประพฤติของพวกเขาอย่าทำตามเลยเพราะพวกเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาสอน สำหรับฉันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่ใครสักคนมาเทศนาสั่งสอนแต่ทำตัวเป็นคนหลอกลวง ถ้าฉันมายืนสอนตรงนี้3วันบอกคุณว่า คุณควรปฏิบัติกับคนอื่นยังไงเราจะทำดีกับคนอื่นยังไงแต่หลังจากที่ฉันกลับไปแล้ว กลับทำตัวไม่ดีเอาซะเลยกับคนแรกที่ ทำบางอย่างให้ฉันไม่พอใจ บอกตามตรงเลยว่าพระเจ้าก็คงให้ฉันนั่งเฉยๆไม่ให้ขึ้นมาบนธรรมาสน์นี้อีกต่อไปคือเราทุกคนต่างทำผิดพลาด แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณจะไปสอนคนอื่นว่าเขาต้องทำอะไรบ้างคุณต้องมั่นใจว่าคุณเองก็ทำด้วยเหมือนกัน จริงไหม อีก 2-3 ข้อแล้วเราจะไปที่เรื่องอื่นบ้างเพราะพวกเขาเอาหอกของหนักหมายถึงหนักเกินที่จะแบก วางบนบ่าของมนุษย์แต่ส่วนพวกเขาเองไม่ยอมแม้แต่จะใช้สักนิ้วเดียวไปยกเห็นไหมนี่แหละคือคนถือศาสนาเปลือกนอกพวกเขาจะบอกคุณว่าคุณต้องทำอะไรบ้างแต่ไม่เคยมาช่วยเลย จริงไหม โอเคตั้งใจหน่อยนะ ประการที่3ที่จะทำให้คุณเสียเวลาเหลือเกินก็คือความกังวลและสงสัย พยายามหาทางออกมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้ที่คุณพยายามหาทางออกอยู่หรือเปล่า ฉันขอบอกคุณอย่างนี้ได้ไหมว่ามันมีแต่จะทำให้คุณสับสนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ความสงสัยไม่ช่วยให้เจอคำตอบ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่มีคำตอบให้ บางเรื่องในชีวิตคุณคุณอาจไม่มีทางเข้าใจตราบใดที่ยังอยู่บนโลกนี้ ยังมีความลับอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในพระเจ้าแล้วแทนที่จะบอกว่าทำไมพระเจ้าทำไมพระองค์อยากได้ยินเราบอกว่าพระเจ้าลูกวางใจในพระองค์ลูกไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร คุณรู้ไหมความวางใจคือคำถามที่ไม่มีคำตอบ เราทุกคนต่างมีคำถามที่เราไม่มีคำตอบ รู้ไหมอย่างฉันเอง หลายปีที่ผ่านมาฉันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะเลย ก็ไม่ใช่อะไรที่ทำให้ฉันเจ็บหนักแต่มันสร้างความรำคาญให้กับฉันนึกออกไหม มันจะเป็นพวก หูดเล็กๆหรือตาปลา นึกออกไหม ตอนนี้ฉันมีกระดูกงอกที่ส้นเท้าข้างหนึ่ง เมื่อวันก่อนฉันไปเจอหมอฟัน เขาบอกว่าคุณจะต้องทำฟันปลอม ราคาประมาณ 5,000 ถึง 7,000 เหรียญอาจจะต้องใช้เวลา 6 เดือน และตอนนี้กระดูกของคุณเสื่อมไปเยอะเลย แล้วเราจำเป็นจะต้องเสริมกระดูกเข้าไปใหม่ ใช้เวลาสัก 6 เดือน อันนี้ 6 สัปดาห์ นึกออกไหมโน่นนี่นั่น แต่สามีของฉันไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้ เขาดูสุขภาพดีมีความสุขตลอดเวลา ไม่เคยบ่นเลยว่าตัวเองเหนื่อย ไม่เคยอารมณ์เสีย ไม่เคยเจอวันแย่ๆ เขาจะตื่นขึ้นมาทุกเช้าร้องเพลง เขาจะร้องเพลงโอ้เช้าที่สดใสโอ้เช้าที่งดงาม แล้วเขาก็จะร้องเพลงจากโอคลาโฮมาจัดผู้น่าสงสารตายแล้ว เขารู้ว่าสำหรับฉันตอนเช้าฉันชอบ ช่วยหยิบกาต้มกาแฟให้หน่อย แล้วก็กรุณาอยู่เงียบๆ อาเมนไหม <laughs> ฉันไม่ได้จะใจร้ายแต่เช้า แต่ฉันกับคนอื่นอาจจะไม่ควรได้เจอกัน ในตอนเช้าๆ ฉันอยากจะเข้าเฝ้าพระเจ้าก่อนที่ฉันจะไปเจอใครๆ เชื่อฉันเถอะ และรู้ไหมเขาแค่ ฉันไม่เคยเห็นใครที่ไม่มีอะไรมาทำอะไรเขาได้เลยจริงๆ ไม่มีจริงๆ เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง เขาไม่สนว่าคนจะพูดถึงเขายังไง เวลามีปัญหาเขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีปัญหาเขาก็ยังเหมือนเดิม อารมณ์ดีตลอดเวลา บอกตามตรงบางครั้งมันทำให้ฉันรำคาญจังเลยอ่ะ นึกออกไหม ฉันคิดในใจว่า โอเค ทำไมฉันจะต้องเป็นคนที่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ตลอด ขณะที่คุณดูมีความสุขได้ตลอดขนาดนี้มันเหมือนอย่างตอนที่เขาต้องไปผ่าตัดต้อกระจก พอมีคนถามว่าได้เป็นยังไงบ้าง ฉันบอกโอ๊ยเขาไม่เป็นไรเลย การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี เขาเห็นทุกอย่างเหมือนเดิม นึกออกไหม ทุกอย่างมันดีหมดอะแต่ถ้าคนผ่าต้องเป็นฉัน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ฉัน นึกออกไหม เพราะว่า <laughs> แต่รู้ไหม ไม่รู้สิ ฉันคงจะไม่ไปพยายามหาคำตอบอะไรให้วุ่นวาย เพราะฉันเคยทำมานานหลายปี ทำไมลูกทำผิดอะไรเหรอ ไม่ มารซาตานมันเกลียดฉัน แล้วมันพยายามจะทำทุกวิถีทางที่มันจะทำได้เพื่อให้ฉันไม่สบายใจ จบแค่นั้นเลย แต่ฉันมีคำพยานที่ดีนะ รู้ไหมว่าอะไร ฉันยังอยู่ตรงนี้ อาเมนไหม บางสิ่งที่เราจะพูดได้ก็คือยังไงฉันก็ยังไม่ตาย ฉันยังหายใจอยู่ฉันยังเชื่อในพระเยซูอยู่อเมนไหม คุณจะรักษาเวลาชีวิตของตัวเองแล้วทำให้ตัวเองมีสันติสุขมากขึ้นอีกเยอะเลยด้วยการพูดประโยคง่ายๆว่าฉันจะไม่ พยายามไปหาคำตอบอะไรทั้งสิ้น ถ้าคุณเผลอไปติดกับความคิดแล้วก็สมองของคุณก็จะคิดวนเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรู้ไหมว่าคำว่าวิตกกังวลหมายความว่ายังไง เดี๋ยวนะขอหาให้เจอก่อนมันอยู่ในนี้แหละ เพื่อรังควาน เพื่อสร้างความเดือดร้อนทำให้เหนื่อยล้า หรือเพื่อฉีกเป็นชิ้นๆ เพื่อรังควาน เพื่อสร้างความเดือดร้อนทำให้เหนื่อยล้า หรือเพื่อฉีกเป็นชิ้นๆสำหรับคำจำกัดความของฉันก็คือการทรมานตัวเองด้วยความคิดที่ไร้ประโยชน์ มันคือการคิดทบทวนสถานการณ์นั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อหาคำตอบที่ไม่มีทางจะหาพบ เป็นการเสียเวลาเปล่า และไม่ช่วยให้เกิดผลดีอันใดเลย อย่างเดียวที่ฉันอยากจะบอกกับคุณ หวังว่าสักวันจะช่วยให้คุณออกมาจากความกังวลได้หรือช่วยให้คุณเลิกกังวลได้สักนิดก็ดี คือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันไม่ได้ช่วยเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นแต่มันจะทำให้คุณป่วยด้วยซ้ำมันทำให้คุณปวดหัวมันจะทำให้คุณเป็นร้อนในทำให้คุณนอนไม่หลับทำให้คุณเหนื่อย คือฉันสามารถบอกข้อเสียได้อีกเยอะเลยแต่จะหาข้อดีสักข้อหนึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำความกังวลไม่สามารถเปลี่ยนใครหรือเปลี่ยนอะไรได้เลย รู้ไหมเราเสียเวลาเปล่าเวลาเราพยายามทำสิ่งที่มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ แต่เมื่อเราวางใจว่าพระองค์จะเปลี่ยนสิ่งที่ควรเปลี่ยนได้แม้แต่อาจจะเป็นตัวเราเองที่ควรเปลี่ยน พระองค์ก็จะช่วยเรา และความพยายามของเราก็จะเกิดผลฤทธิเดชและสันติสุขของพระองค์จะทำให้เรามีความสุขในระหว่างการเดินทางชีวิต